ชุดอยู่บ้านสบายขนาดนี้ออกงานจะขนาดไหนเนาะ
แต่ นะก่อนที่พี่สื่อจะไปสัมภาษณ์คุณมิวคุณตุลค่ะ เราอยากจะให้พี่สื่อและก็ทุกท่านนะคะ มาเป็นสักขีพยานค่ะ กับความน่ารักของทั้งสองท่านนี้ โดยค่ะเราจะทำกิจกรรมภายในบูธนะคะ แล้วก็ให้พี่สื่อค่ะ เป็นพยานนะคะสักขีพยานแห่งความน่ารักของทั้งสองท่านเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ มาถึงกันแล้วโอ้โห บูธอยู่ทางด้านหน้านะคะ ตรงนี้จะเป็นกิจกรรมถัดไปนั่นเอง แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอเชิญคุณมิวและคุณตุลนะคะ เข้าสู่ตู้ squeeze photo booth เลยค่ะ เรียนเชิญเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เรียนเชิญให้บูธกิจกรรมของเรานะคะคุณก็มีสิทธิ์ค่ะที่จะถ่ายรูปภาพนะคะที่ photo booth นะคะใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้น ด้านในค่ะเราถูกออกแบบมานะคะให้มีความแคบแบบเป็นพิเศษ เพื่อที่อยากจะให้ทุกๆท่านมีความใกล้ชิดกันนั่นเอง เมื่อถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยนะคะเรียนเชิญเลยค่ะทางด้านนี้นะคะรอยที่จะมอบให้ค่ะกับแฟนคลับสุดพิเศษ ซึ่งนะคะกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมสุด exclusive ค่ะ คุณมิวคุณตุลเนี่ยจะมอบ Facebook Instagram หรือว่าจะเป็น TikTok ก็ได้ พร้อมติด2แฮชแท็กค่ะแฮชแท็กแรกนะคะกับ Close Up นะเป็นฝีมือของคุณมิวคุณตุลโอ้โห เรียกได้ว่าสุด exclusive เพราะฉะนั้นค่ะใครที่บอกว่าเป็นแฟนคลับนะคะแล้วก็ได้ยินเสียงการประชาสัมพันธ์ของเรากันอยู่แล้ว สามารถนะเดินตรงเข้าไปที่นะโซนที่ 23 แล้วซื้อค่ะ ผลิตภัณฑ์ของ Close Up ใกล้ชิดของเรากันได้เลย โอ้โห ตอนนี้นะคุณมิวคุณตุลของเราค่ะกำลังตั้งใจค่ะ ตกแต่งเอาใจในส่วนของแฟนคลับนะและให้ไปเป็นในส่วนของที่ระลึกค่ะกับนะ รูปที่เรียกได้ว่าคุณมิวคุณตุลเนี่ยถ่ายออกมานะคะเพื่อที่ให้แฟนคลับเก็บไว้เป็นที่ระลึก และก็มีความน่ารักนะคะความทรงจำความประทับใจนะคะสำหรับวันแห่งความรักในช่วงนี้นั่นเองค่ะใครที่บอกว่าอยากจะได้นะคะรีบเลยค่ะ ต้องรีบเลยนะคะสำหรับการซื้อผลิตภัณฑ์ของ Close Up ใกล้ชิดของเรานั่นเอง โอ้โห เรียกได้ว่า เขานะคุณมิวและ กำลังอยากจะได้รูปภาพนะคะที่เรียกได้ว่าใกล้ชิดกันแบบนี้นะคะกับ photo booth ของเราก็เรียนเชิญเลยค่ะ ซื้อผลิตภัณฑ์ของ Close Up ของเรานะคะแล้วก็เตรียมนำใบเสร็จเนี่ยมายื่นให้เจ้าหน้าที่ของเรากันได้เลยเอาละค่ะโอ้ยตอนนี้นะเรียกได้ว่าคุณมิวคุณตุลเนี่ยกำลังถ่ายรูปภาพสวยๆโอ้โห ให้พี่สื่อมวลชนได้เก็บรูปภาพนะคะในการทำกิจกรรม ภายในบูธกิจกรรมของ Closeup For Love รักยิ่งใช่ต้องใกล้ชิดโอ้โห ใครที่บอกอยากจะใกล้ชิดแบบนี้นะคะต้องใช้เลยค่ะกับใกล้ชิดของเรานะคะแล้วก็เราต้องบอกเลยว่ายาสีฟันใกล้ชิดของเราค่ะจะช่วยนะคะทำให้ลมหายใจหอมสดชื่นยาวนานถึง 12 ชั่วโมงกันเลยใครจะบอกโอ้ยอยากจะชิดแบบนี้อุ้ยอิจฉาจังเลยค่ะ อยากจะมีคนแบบชิดใกล้ๆแบบนี้นะคะต้องยาสีฟัน Close Up ใกล้ชิดของเราไปเลยค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่านะคะมั่นใจใครที่บอกว่าอยู่ใกล้ๆกับคนรอบข้างเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ได้มีลมหายใจหอม
จบได้แล้ว จบแล้วนะ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
เออไม่มีลูกจอด ในตรงนี้ เอาอะ
Close
ไม่ต้องเรียก
Close มาก
เนี่ยไม่แล้วช็อตที่กำลังจะกดแล้ว
กดทิ้งกดทิ้ง
ผ่านแล้วก็
กินเยอะเดี๋ยวเบาหวานขึ้นทำไม ตักขาว
บอกว่าไง พี่ต่อบ่นไหม ไม่น้ำตาลพี่ต่อบ่นไหม ไม่ช่วยบ่นเลยเหรอ ปล่อยหมออย่างเดียว อ๋อพี่ต่อก็ด้วย แล้วทำไมเราไม่
อุ้ย เห็นมีเวลาหมอซื้อเวลาทำงาน ยังอีกเยอะ คือต้องหมดแล้วนะ ใกล้เคียง
อันนั้นไม่กี่อันแบบเป็นตรง ไม่
โอเค
เกะกะปะ
อ่า ดี๋ยวมองกระจกนี้ครับมองกระจกนี้ครับมองกระจก
อยากได้มุมที่เห็นคนและ กระจกพร้อมกัน เตี้ย เห็นไหม ตอนที่ขาเดินผ่านนั่นแหละ
มันเป็นยูนิเวอร์ แล้วปังกินกูไปไหนวะเนี่ย ปัง
คือตุนมองกล้องแบบตุนจิกกล้องเวอร์ตุน
อ๋อ ไข่อยู่ข้างบน แกมันเอง
ใช่
แกช้าแกต้องพอเซ็ตต้องเข้าเลยอ่ะ
ไม่จะมุดก็กลัวติดบังเพื่อนไง
บางค่ะ
บังค่ะ ไอเขาให้เขา ให้เขาก่อน ไม่คือจริงๆให้จริงๆต้องให้เขาถ่ายก่อนถ้าเห็นแต่เรารอเขาเสร็จแล้วจะบอกให้พอดีเออแหละ เพราะเขาเดินออกมาแล้วไม่แต่จริงๆดีแล้วลง เพราะเขาหันมามองพอดีก็เลยเอาก่อนด้วย
คือเม็ดก็ได้ เม็ดเดียวก็ได้ มันเม็ดเดียวเหรอ
เนี่ยเม็ดเดียวจริงๆเนี่ย
แกอยากกินของ กินทีละหน่อย
ท่านผู้มีอุปการะคุณคะ
เออ
พารากอน department store ร่วมกับแผนก sport mall
อยากได้เป็นช่อไง
ได้จัดรายการ Sport Mall Lifestyle
ใครจะให้เราเม็ด
โดยนำสินค้าจากแบรนด์ Lenovo ซึ่งเป็นสินค้าประเภทมาขาย
เขาอยากได้เป็นช่อเขาอยากได้ช่อนี้
มาแจกในงานเวิร์กช็อปแสดงสปอร์ต พารากอน department store ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พยายาม
ท่านผู้มีอุปการะคุณคะ พารากอน department store ร่วมกับแผนก Accessory by Sai ได้จัดรายการพิเศษ โดยนำสินค้าจากแบรนด์ชวาด็อกกี้ซึ่งเป็นสินค้าประเภทเครื่องประดับ มาแจกโปรโมชั่นพิเศษกับเคาน์เตอร์แบรนด์ใหม่กว่า